สนใจดูคลิปนี้กรุณากดพอสอ่าน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวโยกังทุกท่านนะครับเมื่อวันนี้อยู่ผมกับ ไลท์นั่นเองนะไลท์แห่งสุดท้ายเนี่ยผมก็วันนี้เราจะมา ข้าม ชุดรบมาจี้นะครับตอนนี้ที่บวก5ก็เป็นเสื้อดาบธรรมานะครับผม ก็ตอนนี้ครับเรามียันข้ามแล้วก็มีหินแดงแล้วก็ยันโยก็กดไปแล้วด้วยนะครับเพราะว่า เพื่อการเสียเวลานะครับผมว่าเรามาเริ่มจัดกันเลยดีกว่าเรามาเริ่มโจโจโจเลยดีกว่านะครับผมนะครับ ยังไงวะโอเคครับ เรียง เพื่อความสวยงามนะผมเพื่อแบบล้นจะเห็นใจเรา ให้การสนับสนุนในการติดของอาวุธก็เป็นได้นะผมแล้วก็มาครับเราเริ่มข้ามเลยดีกว่า ใส่ลงไปครับ อ้าวยันไม่ตามมาหรอ ยันจะตามมาแล้วก็ใส่ลงไปแล้วกดแม่งจะไปคิดมากครับผม
ว้าว
พ่อตายติดบวก7ครับก็ตอนนี้ติดบวก7เรียบร้อยเลยนะผมก็ สำหรับใครที่ รับชมคลิปนี้แล้วแบบเฮ้ยแม่งถูกใจว่ะ อะไรอย่างงี้นะครับสามารถติดต่อกันมาได้ที่เพจโยกังไลท์เลยนะครับผมก็ ถ้าใครจะให้ช่วยข้ามของอะไรเงี้ยก็ติดต่อมาได้ในเพจเลยครับผมอยู่ผมกับไลท์แสงสุดท้ายนะครับผม สวัสดีครับจุ๊บๆเลยนะครับผม